สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ ทางร้านของเราจะมาแนะนำเครื่องสัก Inkjecta นะครับเป็น Inkjecta Ultra Light นะครับที่น้ำหนักน้ำหนักเบาที่สุดนะครับ ตัวเฟรมจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ตอนนี้ที่ร้านเรามีสองสีนะครับ มีสีขาวแล้วก็ สีเขียวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่า ข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ เปิดกล่องออกมาก็จะมี เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวก้าน ก้านชิ้นนี้นะครับ จะเป็นวัสดุเดียวกันกับ กับตัว ตัว body frame นะครับ จะมีน้ำหนักเบานะครับ แข็งแรงนะครับถึงจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แต่ก็มีความแข็งแรง ด้านในก็จะมี มีก้านนะครับ มีก้านสี่ชิ้นนะครับ รวมกับก้านตัวคาร์บอนเนี่ยเป็นรุ่นนี้มีก้านห้าชิ้นนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ก้านปกติของรุ่นทั่วไปนะครับก้านแข็ง ตัวนี้เป็นก้านแข็งสุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ สามก้านเนี่ยนะครับ บางท่านอาจจะ ไม่เข้าใจนะครับว่ามันทำไมมีหลายก้านจังเลย อันนี้คือ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ซอฟต์สุดนะครับ ตัวที่อ่อนสุดนะครับ เราสามารถเช็คได้นะครับก้าน ก้านชิ้นกลาง ตัว medium แล้วก็ hard เนี่ยครับมันจะดูดูจากลักษณะภายนอกมันก็มันจะดูเหมือนมัน เท่ากันนะครับแต่เราจับ จับตรงนี้ดูนะครับโยกโยก โยกโยกตัวนี้ดูเราจะรู้ว่า มันมีความมีความแข็งอ่อนแตกต่างกันนะครับ ตัวที่อ่อนกว่าเนี่ยก็จะเป็น medium นะครับเป็นตัว medium ตัวนี้ก็จะเป็นตัว hard นะครับเป็นแข็งรองลงมาจากก้านสีดำนะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมี หกเหลี่ยมนะครับแล้วก็มีน็อตตัวหนอนชิ้นหนึ่ง น็อตสำหรับ ขันข้อเหวี่ยงนะครับ ด้านในก็จะเป็น คู่มือนะครับแนะนำ รายละเอียดเกี่ยวกับข้อเหวี่ยงเกี่ยวกับ ก้านกระทุงนะครับ ว่ามีขนาดไหนบ้าง คู่มือตัวนี้ก็จะบอกว่าการใช้ไฟนะครับ การใช้ไฟ สำหรับก้านต่างๆนะครับ สี่จุดห้า โวลต์ถึง สิบแปด โวลต์นะครับ สำหรับ ก้านสีดำแล้วก็ ก้าน hard นะครับแล้วก็ สี่จุดห้า ถึง สิบแปด โวลต์สำหรับก้าน medium แล้วก็ สี่จุดห้า ถึง สิบหก โวลต์สำหรับ ก้าน soft นะครับแล้วก็จะมี แล้วก็จะมี จาระบีนะครับมีจาระบีแถมให้ จาระบี เป็นแบบนี้นะครับ แถมให้หนึ่งหลอดนะครับเป็นจาระบี คุณภาพดีนะครับ จาก ออสเตรเลีย ก็จะมีคำแนะนำต่างๆนะครับแล้วก็ ก็จะมีเกี่ยวกับรายละเอียด stroke นะครับ แต่ stroke ที่มากับเครื่องนะครับที่ติดมากับเครื่อง Inkjecta นี่ก็คือ stroke สามจุดสองห้า มิลนะครับ ติดมากับตัวเครื่องทุกเครื่องเลยนะครับของ Inkjecta ด้านในคู่มือก็จะเป็นเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับการรับประกัน แล้วก็รายละเอียดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ การ ใส่ก้านกระทุ้งนะครับว่าใส่ยังไง การประกอบเครื่องต่างๆนะครับ มี เพื่อนๆช่างสัก ถามมานะครับว่าเฮ้ยมันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์มันจะแข็งแรงหรือเปล่านะครับ อันเนี้ยแข็งแรงนะครับไม่ น้ำหนักเบา ไม่ไม่ได้ หักง่ายนะครับ ตัวนี้สามารถใส่กระบอก ทั้งกระบอกของ Inkjecta เองนะครับแล้วก็ ใส่กระบอก ของเชเยนก็ได้นะครับ หรือกระบอกที่ใช้เข็มฮอกทั่วๆไปได้เกือบทุกรุ่นนะครับ อาจจะมีบางรุ่นที่ใช้ไม่ได้นะครับ อาจจะมีบางรุ่นที่ใช้ไม่ได้เพราะว่าใส่ก้านกระทุ้งไม่ได้ สำหรับกระบอก ของจีนบางรุ่นนะครับอาจจะใส่ไม่ได้ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่ ที่ซื้อเครื่องไปเราเราต้องแกะตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ ขันน็อตตรงนี้นะครับ ขันน็อตข้อเบี่ยงเข้าให้แน่นนะครับ ขันตรงนี้นะครับ หมุนเข้าแค่ตึงๆนิดเดียวนะครับไม่ต้องหมุนแน่นมากนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเกลียวน็อตจะเสียนะครับ เดี๋ยวผมใส่กระบอกให้ดูเลยดีกว่าครับ นี่ก็จะเป็นกระบอกอลูมิเนียมของ Inkjecta เองเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกระบอกขนาด สามสิบสาม มิลนะครับ เราใส่ก้านลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับหมุนล็อกกระบอก คลายน็อตตรงนี้ออกก่อนนะครับ น็อตตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเราเราไม่ต้องหมุนแน่นมากนะครับเอาแค่ตึงๆนิดเดียวพอนะครับ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะครับ เครื่องทำงานแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟสีเขียวนะครับ มีไฟด้วยนะครับ ไฟสีเขียวตรงใต้ข้อเหวี่ยงนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจรายละเอียดนะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ คอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือติดต่อทางช่องทาง Facebook หรือ ไลน์ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ